แต่พื้นฐาน ในการเรียนรู้อยู่กับธรรมชาติ มีอยู่แล้ว เนี่ยเป็นหมอเป็นพยาบาลนี่ ก็เรียนเรื่องรักษาคนเจ็บคนป่วย อยู่กับธรรมชาติอยู่แล้วก็คือความไม่เที่ยง นะเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเนี่ย เพียงแต่ว่าต้องฝึกจิตให้สงบ นะฝึกจิตให้สงบ มีสติ ก็บอกว่าบุคคลที่มีปัญญาดี ในปัจจุบันนี้ เป็นบุคคลที่เคยฝึกสมถะวิปัสสนามาแล้ว นะ ฝึกสมถะวิปัสสนามา เมื่อมาในชาตินี้จึงมีสติปัญญาดี การเรียนรู้ นะต่างๆไม่ยาก นะสอนไม่ยากเท่าที่สังเกตดูเนี่ย สังเกตดูแล้วก็ บุคคลหลายๆอาชีพ ที่มีสติปัญญาดีนี่ก็สอนไม่ยาก บอก ก็เข้าใจ บรรยายธรรมะไม่ต้องมากก็เข้าใจได้ <coughs> ทำให้ระลึกถึงพระสารีบุตรนั่นแหละ พระสารีบุตร ท่านพระสัจจิเถระ อธิบาย ท่านบอกว่าต้องอธิบายมากอธิบายโดยย่อก็พอแล้ว อธิบายโดยย่อก็เข้าใจ พูดสั้นๆย่อๆเนี่ยใจความสำคัญ เข้าใจแล้ว เพราะว่าศึกษามามาก เรียนรู้มามากอ่านมามาก ภาวนามามากแล้วเนี่ย นั่นในสมัยพุทธกาลก็เรียกว่าเป็นปราชญ์บางทีภิกษุณีนี่ก็จะเรียน เป็นนักบวชนอกศาสนา เรียนปรัชญาเรียน เกี่ยวกับศาสนานี่โอ้มากมาย มีการโต้วาทีกันแม่แขกนี่โต้วาทีเก่ง ในการพูดการโต้ตอบเก่ง ในสมัยพุทธกาลก็เก่งมาแล้ว แต่พระสารีบุตรนี่ ก็ถาม นางปริพาชิกานั่นแหละ ว่าอะไรเรียกว่าเป็นหนึ่งนางตอบไม่ได้ ท่านบอกว่าพุทธมนต์นี้นะ <coughs> เรียกว่าเป็นหนึ่งพุทธมนต์นี่ พุทธมนต์ก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ว่ารูปนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตานี้ชื่อว่าเป็นหนึ่ง นางปริพาชิกาก็เลยมา เรียนมา บวชในพุทธศาสนาก็สำเร็จพระอรหันต์ นี่ก็มีปัญญามามาก ดังนั้นเรามี โอกาสเวลามาแล้วก็เป็น ญาติเป็นบรรดา ญาติสนิทมิตรสหาย มาอนุโมทนา เป็นการสืบต่ออายุพระศาสนาด้วย นะ พระศาสนานี้จะสืบต่อได้ก็ต้องอาศัยคนบุตรลูกหลาน นะเข้ามาอุปสมบท บรรพชาอุปสมบท นะเมื่อพวกเรามีกุลบุตรลูกหลาน เข้ามาแม้ว่าระยะเวลาไม่มาก นะ15 วัน ใน1 เดือนก็เป็นการสืบต่ออายุพระศาสนามีความแน่นแฟ้นมีความเข้าใจ ในหลักปฏิบัติมากขึ้น เมื่อเราทราบแล้วว่าเข้าใจในหลักปฏิบัติก็จะได้นำไป ในปฏิบัติแล้วก็เผยแผ่ ให้บุคคลที่เรารู้จักนี่ได้ทราบ นะในการ ปฏิบัติภาวนาในพุทธศาสนา ว่านิพพานนี้มีจริง นะนิพพาน เราจะเชื่อว่า นรกสวรรค์ นะพรหม มีจริงไหมเราเรียนมาในหลัก นะของวิทยาศาสตร์ ต้องมีหลักที่พิสูจน์ได้ แท้จริงแล้วหลักที่จะพิสูจน์ได้นี้ก็มีแหละ เราก็ต้องมาปฏิบัติให้จิตสงบ นะถึงจะไปพิสูจน์ในเรื่อง นรกสวรรค์เทวโลกได้ แต่เราเห็นว่าบางคนนั่งสมาธิไป นะเพราะพระพุทธเจ้าก็มี เห็นด้วยตัวเองประจักษ์พยานด้วยตัวเอง นะเป็นพระพุทธเจ้าเป็น ธรรมกาย เป็นกายธรรม พระพุทธเจ้าที่ นะเป็นกายทิพย์อยู่นี่ก็เห็นก็มี เห็นพระพุทธเจ้าได้ถ้าจิตสงบ ก็จะมีความเชื่อว่าพระพุทธเจ้านี้ นะมีจริง พระธรรมมีจริงพระสงฆ์ที่ปฏิบัติได้มีจริง นะนรกสวรรค์นี่ก็มีจริง แต่ถ้าจะย่อมาแล้วก็คงจะมาอยู่ที่ใจ ใจตรงนี้แหละ ใจที่มีความโลภมีความโกรธ นะมีความหลงอยู่นั่นแหละก็ถ้าเราควบคุมไม่ได้ ก็จะเป็น นรกก็ได้มีความสุขก็เป็นสวรรค์ก็ได้ ให้คนที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้เนี่ย มีพราหมณ์ ท่านทีฆนกพราหมณ์ นะประเทศอินเดียนี่เขามีความคิด มีปราชญ์มาก ท่านทีฆนกพราหมณ์นี่เป็นหลานพระสารีบุตร พระสารีบุตรนี่เป็นลุงนะ ทีฆะ แปลว่ายาวนักขาแปลว่าเล็บยาวพราหมณ์คนที่เขาไปเล็บยาว เขาก็มีความคิดว่าจะขึ้นไปบนภูเขา ซึ่งไม่มีใครเคยตายเลย และเกิดว่าเขาจะตายเขาจะมาตายตรงนั้น พระเจ้าบอกพราหมณ์เธอก็มาตายที่นี่หลายครั้งแล้ว นะ ในโลกนี้ไม่มีที่ไหนเลยที่ว่าเรายังไม่เคยตายเราเกิดมามาก พราหมณ์ก็สลดสังเวชใจเหมือนกันว่า นึกว่าจะขึ้นมาบนภูเขา ที่ยังไม่เคยมีใครตายเราก็เคยมาตาย นี่แสดงว่าเขาก็ต้องมีความเชื่ออยู่ใน คำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ แต่พราหมณ์นี่เขามีความเห็นว่า ในโลกนี้อะไรที่เขาชอบใจ เขาต้องการสิ่งนั้น อะไรที่ไม่ชอบไม่ต้องการ เนี่ยอะไรชอบใจก็ต้องการอะไรไม่ชอบก็ไม่ต้องการ ก็ต้องการแต่สิ่งที่ชอบใจ พระพุทธเจ้าบอกว่าความเห็นของเธออันนี้ไม่ถูก อะไรที่เธอชอบใจ เธอต้องการสิ่งนั้นอะไรไม่ชอบไม่ต้องการเนี่ยไม่ถูกนะ ถ้าเธอมีความเห็นเช่นนี้แล้วเธอจะมีความทุกข์ พระพุทธเจ้าก็ถามว่าความแก่ ความเจ็บความตายเนี่ยพราหมณ์ชอบไหม พราหมณ์บอกไม่ชอบเลย ไม่ต้องการ แต่เธอจะได้รับไหม ต้องได้รับ ถ้าเธอไม่ชอบใจแล้วเธอได้รับเนี่ย เธอจะเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นะ พราหมณ์ก็ตอบพระพุทธเจ้าว่าก็เป็นทุกข์ เพราะฉะนั้นพราหมณ์เมื่อได้ฟังแค่นี้ก็พิจารณาว่าโอ้ สิ่งในโลกนี้เนี่ยเราจะต้องการสิ่งที่ถูกใจไปหมดไม่ได้ เพราะว่าร่างกายนี้ เรายังปรารถนาไม่ได้ ปรารถนาไม่ต้องการความแก่ความเจ็บความตายยังไม่ได้ แล้วสิ่งข้างนอกเราจะปรารถนาได้อย่างไร พราหมณ์ก็เลยเข้าใจความเป็นจริงว่า ทุกสิ่งทุกอย่างแหละ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปอย่างนี้ไม่ควรจะไปยึดมั่นถือมั่น จิตของเขาก็เข้าใจเลยว่าที่ว่าตกกระแสพระนิพพานหรือว่าเป็นพระโสดาบัน พระโสดาบันนี้ก็ไม่ใช่ยากอะไรหรอก คือเข้าใจในความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับได้ ยอมรับได้ว่ารูปนามเนี่ย มีลักษณะ สามัญญตาคืออนิจจตาความไม่เที่ยงทุกขตาเป็นทุกข์ อนัตตาคือความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนที่แท้จริง เราเห็นว่าเป็นตัวเราของเราก็ได้เห็นตามสมมุติ รู้ตามสมมุติแต่มันจะเป็นแท้จริงไม่ได้เพราะว่า มันเป็นของที่ประกอบกันขึ้นมาแล้วก็แตกสลายไป ร่างกายนี้ก็มีความสมดุลของดินน้ำไฟลมก็ไม่มีโรค ดินน้ำไฟลมนี้มันขาดความสมดุลกัน โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้น ก็ต้องอาศัยการรักษาพยาบาลอาศัยยาไปรักษา อาหารก็เป็นการรักษาลมหายใจก็รักษา นะธาตุไฟก็รักษาเอาไว้เนี่ย ถ้ามันขาดตกบกพร่องไป โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นมาได้ นะเพราะฉะนั้นโรคมันก็อยู่กับเรานี่เอง อยู่กับตัวเรานี่เองเนี่ย พราหมณ์ก็เข้าใจความจริงก็เลยยอมรับว่า สังขารเป็นอย่างนี้ จึงสรรเสริญคุณของพระเจ้าว่าเหมือนกับ นะเปิดของที่ปิดไว้หงายของที่คว่ำเอาไว้ บอกทางแก่ผู้ที่หลงทาง เพราะเมื่อเราเกิดขึ้นมาในโลกนี้เนี่ย นะบางครั้งเห็นได้ว่า ทุกคนก็ต้องการความสุข นะไม่ต้องการความทุกข์ แต่ว่า เมื่อเรารับรู้อารมณ์เข้ามาแล้วเนี่ย นะเราอยากจะให้โลกนี้เป็นไปตามเราเนี่ย ไม่ได้มันจะเป็นการฝืนธรรมชาติ เหมือนแม่น้ำเนี่ยย่อมจะไหลลงสู่ ทะเลมหาสมุทร ถ้าเราไปยืนอยู่แล้วคิดว่าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แม่น้ำนี้มันไหลย้อนเข้าไปกลับไปเนี่ยไม่ได้ เพียงแต่ว่าเรารู้จักความเป็นจริง นะรู้จักความเป็นจริง นะของธรรมชาติของสังขาร ว่ามีลักษณะเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเนี่ย การที่ว่าปฏิบัติธรรมะกันเนี่ยหรือบวชแล้วมาปฏิบัติ ธรรมะ ก็คือการมาเรียนรู้ความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับ ความเป็นจริงได้ ปัญญาวิปัสสนานั้นก็คือยอมรับความเป็นจริง ยอมรับความเป็นจริงได้ว่า สังขาร รูปนามมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ในการบวชเนี่ย การบวชก็คือมีเวลามีโอกาสได้มากเพราะอาศัยปัจจัยสี่จากญาติโยมที่สนับสนุน นะท่านก็มีเวลาที่จะมาบำเพ็ญภาวนาได้เต็มที่เต็มกำลัง ในการเดินจงกรมในการนั่งสมาธิ เพื่อให้จิตสงบ อุบายวิธีให้จิตสงบ อุปัชฌาย์จะสอนว่าเกสาโลมานะขาทันตาตัดโจนี่ ว่าผมขนเล็บฟันหนัง เราจะลมหายใจเข้าออก ระลึกถึงความตายระลึกถึงความดีระลึกถึงพระพุทธเจ้า เพราะวันหนึ่งจิตของเราระลึกไป ในอดีตในอนาคตทำให้ใจไม่สงบ ก็มาระลึกอยู่ในปัจจุบันเรียกว่าสติปัฏฐาน เป็นที่ระลึกของสติคือฐานที่ระลึกของสติ มีกายเป็นต้นเนี่ย กายานุปัสสนาเนี่ยสติปัฏฐานก็คือระลึกที่กาย นุปัสสนาคือ ให้มีปัญญารู้เรื่องของกาย เมื่อเราเรียนรู้เรื่อง ร่างกายนี้มานะเป็นหมอเป็นพยาบาลก็ดี หรือไม่ได้เป็นแต่มาเรียนรู้เรื่องกายนี้ก็ดีเนี่ย ก็จะมาทำจิตให้สงบ เป็นสมถกรรมฐานก่อน เมื่อจิตสงบเป็นสมถะ นะกรรมฐานแล้วเนี่ย มาเรียนรู้เรื่องกายว่าคนเราเกิดขึ้นมาแล้วก็มีความเปลี่ยนแปลงไป ในสุดก็แตกสลายไป จิตที่สงบเป็นสมาธินั่นแหละ นะเมื่อมาพิจารณา มาดูกายนี้มาดูรูปดูนามนี้จะเกิดความรู้ขึ้นมาอีกชนิดหนึ่ง จะเกิดปัญญาขึ้นมาชนิดหนึ่งเรียกว่า วิปัสสนา นะวิปัสสนา วิปัสสนาแปลว่าแจ้ง ปัญญาที่จะรู้แจ้งขึ้นมานั่นเอง ตอนนี้เราก็เรียนมาแล้วเรียนศาสตร์ต่างๆมาเป็นศาสตร์เพื่ออาชีพเพื่อการงานของเรา ก็มีหลายศาสตร์ เรียนมาแล้วนั้นก็เพิ่มมีความรู้ขึ้นมาก็ต้องอาศัย สัญญาสังขารผู้ที่มีสติปัญญาดี เคยฝึกอบรมสมถวิปัสสนามาแล้ว ก็จะเป็นผู้ที่มีความฉลาดเรียนรู้ได้ง่าย แต่อีกศาสตร์เนี่ยก็คือพุทธศาสตร์ ศาสตร์แห่งความรู้ความเข้าใจ ทุกศาสตร์ที่เราเคยเรียนนั้น เพื่อเราจะได้ปัจจัยสี่มา แต่ว่าจะแก้ความทุกข์ในใจที่เกิดขึ้นไม่ได้ แต่ว่าพุทธศาสตร์นั้น เราจะแก้ความทุกข์ในใจที่เกิดขึ้นได้ บางคนนั้นเป็น บางคนที่เป็นโทสะจริต โกรธง่าย ก็ให้เจริญเมตตาพรหมวิหาร ให้จิตของเราสงบ แต่คนที่เป็นโทสะจริตที่โกรธง่ายนี้ก็จะมีปัญญาดี จะรู้เร็วเข้าใจได้ง่าย ตัดความห่วงความกังวลตัดความ ยึดถือได้ง่ายเหมือนกัน ถ้าเป็นโมหะจริต มักโลภมักหลงแล้วก็พิจารณาถึงความตาย ถ้าเกิดว่าเป็นราคะจริตก็พิจารณากายนี้ให้เป็นอสุภกรรมฐาน กายคตาสติ เป็นการปราบปรามจริตของเรานิสัยของเราให้สงบระงับให้จิต อยู่ในปัจจุบันนั่นเอง เมื่อเรานี่มีลูกมีหลานเข้ามา เรียนรู้หรือมาปฏิบัติเนี่ย ก็คือจะมาเรียนรู้ให้เข้าใจความเป็นจริง นะของชีวิต ว่าคนเราเกิดขึ้นมาแล้วนั้นก็ มีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้ มีความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นอย่างนี้ นะเข้าใจนี่คือการปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเป็นฆราวาสแล้วนะก็เวลาน้อย เมื่อเราเรียนรู้แล้วก็นำไปปฏิบัติอีก ในชีวิตประจำวันของเรา ที่มีอยู่นะน้อมเข้ามา นะน้อมเข้ามา ให้เข้าใจ ว่าคนเรานั้นน่ะ หรือว่าวัตถุทั้งหลายในโลกนั้นน่ะ ที่เป็นของสวยของงามต่างๆของคงทนต่างๆนั้นมันก็เป็นของไม่เที่ยง เหมือนกัน เป็นอนิจจังเหมือนกันทุกขังเหมือนกันอนัตตาเหมือนกัน นั่นจะเป็นตึกรามบ้านช่องต่างๆใหญ่โตต่างๆก็เหมือนกัน นะมีลักษณะอย่างนี้ เราก็จะเข้าใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าที่รวมลงมา ถึงความว่าเราจะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ในชีวิตของเราซึ่งเรามีชีวิตอยู่นี้ จะได้พากันภาคเพียรปฏิบัติ แล้วก็อานิสงส์ที่เราได้นำลูกหลานมาเนี่ย ท่านจะบัญญัติไว้ว่า มีอานิสงส์หลายกัปทีเดียว ก็คือว่า <coughs> ทำความดีในกัปหนึ่งกัปหนึ่งความดีครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งนั่นเอง นะจะมีอานิสงส์สืบต่อ อายุพระศาสนาไปนี่ก็ให้พวกเรา เข้าใจในคำสอน นะของพระพุทธเจ้าแล้วก็ได้นำกุลบุตรลูกหลานมาก็ขออนุโมทนา นะก็เราก็นั่งสมาธิสักครู่หนึ่ง นั่นเดี๋ยวสักครู่หนึ่งกันเดี๋ยวจะให้พร